สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เรื่องใหญ่ ๆ ระดับประเทศเนี่ยเขาไปรู้กันได้ยังไงนะ ว่าคนส่วนใหญ่คิดอะไร ทั้งๆที่ไม่ได้ไปถามทุกคนเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับเบื้องหลัง พลังของสิ่งที่เรียกว่า การสุ่มตัวอย่างกัน เอาละครับคำถามคลาสสิกเลยนะคะ โพลสำรวจเนี่ยเขาทายผลเลือกตั้งของคนทั้งประเทศได้ยังไง จากการคุยกับคนแค่ไม่กี่พันคนเอง มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ที่การคุยกับคนกลุ่มเล็กนิดเดียว จะบอกความคิดของคนเป็น สิบ สิบล้านคนได้ นี่แหละครับ คือโจทย์ที่การสุ่มตัวอย่างจะเข้ามาช่วยตอบ โอเค ก่อนจะไปกันต่อ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเนี่ย มาดูสองคำสำคัญนี้กันก่อนนะครับ คำแรกคือ ประชากร ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือซุปทั้งหม้อที่เราอยากรู้รสชาติ ส่วนอีกคำคือกลุ่มตัวอย่าง อันนี้ก็คือซุปแค่ช้อนเดียวที่เราตักขึ้นมาชิม คือเราคงไม่ต้องซดซุปทั้งหม้อเพื่อจะบอกว่ามันเค็มไปไหมหรือจืดไปหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ช้อนเดียวเนี่ยแหละ รู้เรื่องเลย เอาล่ะ พอเราเข้าใจหลักการแล้วนะครับคำถามแรกเลยที่นักวิจัยต้องตอบก็คือ แล้วไอ้ช้อนของเราเนี่ยมันต้องใหญ่แค่ไหนกัน หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ เราต้องใช้คนกี่คนในการสำรวจ ถึงจะบอกได้ว่าผลมันน่าเชื่อถือ คือวิธีการหาคำตอบว่าจะใช้กี่คนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้หรือเปล่า ว่าซุปทั้งหม้อของเรามันใหญ่แค่ไหน หรือก็คือเรารู้จำนวนประชากรทั้งหมดแบบเป๊ะๆไหม ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง กรณีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โอเค เรามาเจาะลึกสถานการณ์แรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือกรณีที่เรารู้จำนวนประชากรทั้งหมด คือมีตัวเลขเป๊ะๆเลยว่า คนที่เราสนใจจะศึกษาน่ะมีทั้งหมดกี่คน ทีนี้มันมีเครื่องมือที่แบบว่าเหมือนเป็นทางลัดเลยครับ โห อันนี้ดีมากเลยนะคะ มันคือตารางสำเร็จรูปของเครจี้และมอร์แกน คือเขาคำนวณค่าสถิติที่มันซับซ้อนยุ่งยากมาให้เราเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราคือแค่รู้จำนวนประชากรทั้งหมด แล้วก็เอาไปเทียบในตารางนี้ปุ๊บ ได้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่น่าเชื่อถือออกมาทันที โดยที่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับสูตรคณิตศาสตร์เลยครับ อ่ะ ดูตัวอย่างง่าย ๆ กันเลย สมมติว่าเราอยากจะสำรวจความคิดเห็นของพนักงานในองค์กรแห่งหนึ่ง มีพนักงานทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน พอเราเปิดตารางของ เครชี่ซี่กับมอร์แกนดูปุ๊บ คำตอบก็ออกมาเลยครับ ร้อยห้าสิบสอง คน ง่ายและเร็วมาก แล้วไอ้ตารางเมื่อกี้นะครับ เบื้องหลังของมันก็คือสูตรคณิตศาสตร์นี่แหละครับ มันคือสูตรของทาโร่ยามาเน ซึ่งจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องไปคำนวณเองก็ได้นะคะ แค่ให้รู้ไว้เป็นเกร็ดความรู้ว่า ไอ้ตัว n ใหญ่น่ะ มันคือจำนวนประชากรทั้งหมด ส่วนตัว e เล็ก ๆ เนี่ย คือระดับความคลาดเคลื่อนที่เรายอมรับได้ พูดง่ายๆก็คือ โอกาสที่ผลสำรวจของเราจะพลาดไปจากความเป็นจริงนิดหน่อย เช่นบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ ยิ่งเราอยากให้ผลมันแม่นมากๆ หรือยอมให้พลาดได้น้อยลงเท่าไหร่ ไอ้ค่า e เนี่ยก็จะยิ่งน้อย แล้วเราก็จะต้องใช้กลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะสำรวจความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวทุกคนในกรุงเทพล่ะครับ โห จะเป็นนับยังไงไหวละทีนี้ ถูกไหมครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่ สอง คือตอนที่เราไม่รู้จำนวนประชากรที่แน่นอน ในกรณีแบบนี้นะครับฮีโร่ที่จะมาช่วยเราก็คือสูตรของคอเครนครับ สูตรนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสถานการณ์ที่ประชากรมีขนาดใหญ่มากๆ หรือนับไม่ได้โดยเฉพาะเลย คือมันเจ๋งตรงที่ไม่ต้องใช้จำนวนประชากรทั้งหมดมาคำนวณ แต่จะไปโฟกัสที่ระดับความเชื่อมั่นที่เราต้องการแทน ซึ่งไอระดับความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็คือเราอยากจะมั่นใจแค่ไหนว่า ถ้าเราทำสำรวจแบบนี้ซ้ำๆไปสักร้อยครั้ง ผลลัพธ์มันจะออกมาใกล้เคียงของเดิมกี่ครั้ง เช่น มั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเคลียร์เรื่องแรกไปแล้วนะฮะ คือรู้แล้วว่าต้องใช้กี่คน ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วไอ้จำนวนคนที่ว่าเนี่ย เราจะไปเลือกใครมาบ้างล่ะ ซึ่งวิธีการเลือกนี่แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญเลย วิธีการเลือกคนเนี่ยนะครับ เราสามารถแบ่งได้เป็น สอง ค่ายใหญ่ ๆ เลย ค่ายแรกเรียกว่า การสุ่มโดยใช้ความน่าจะเป็นครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ การสุ่มแบบแฟร์ๆทุกคนมีโอกาสถูกเลือกเท่ากันหมด ผลที่ได้มันเลยน่าเชื่อถือ แล้วก็เอาไปอ้างอิงถึงคนส่วนใหญ่ได้ ส่วนค่ายที่ สอง ตรงกันข้ามเลยครับ คือการสุ่มโดยไม่ใช้ความน่าจะเป็น ซึ่งการเลือกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสะดวก หรือเป้าหมายบางอย่างของเรามากกว่า อันนี้จะเหมาะกับการหาข้อมูลเบื้องต้นครับ โอเคครับ เรามาเริ่มสำรวจจากค่ายที่ไม่ใช้ความน่าจะเป็นกันก่อนนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีหลายวิธีที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ถูกเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปครับ วิธีการในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเน้นความเร็ว ความสะดวก แล้วก็ความตรงเป้าหมายครับ อย่างการเลือกตามความสะดวก ก็คือเจอใครที่เข้าถึงง่ายก็เอาคนนั้นเลย การเลือกแบบโควตาก็กำหนดเป้าไปเลยว่า โอเค ต้องมีคนจากกลุ่มนี้นี้ให้ครบตามจำนวนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ อายุ หรือการเลือกแบบเจาะจงไปเลยว่า ฉันต้องการคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เท่านั้น แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการศึกษาคนที่หาตัวจับได้ยากๆ วิธีนี้เขาเรียกว่า snowball ครับ นึกภาพตามเลยนะฮะ เหมือนเวลาเราปั้นหิมะก้อนเล็กๆ แล้วก็กลิ้งมันลงจากภูเขา ไปเรื่อยๆ มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอง วิธีนี้เหมาะมากๆเลยครับ กับการศึกษาเรื่องที่หาตัวคนได้ยาก อย่างเช่น การศึกษาชุมชนเฉพาะกลุ่มบางกลุ่ม คือเราแค่ต้องหาคนแรกให้เจอ แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็จะตามมาเองครับ เอาละครับ พักเรื่อง snowball ไว้ก่อน เราย้ายมาดูอีกค่ายหนึ่งกันบ้าง ค่ายที่เน้นความเป๊ะ ความเป็นกลาง นั่นก็คือการเลือกโดยใช้ความน่าจะเป็น หรือการสุ่มอย่างแท้จริง ซึ่งวิธีในกลุ่มนี้แหละครับ ที่ทำให้ผลโพลต่างๆ มันมีความน่าเชื่อถือสูงมาก วิธีการในกลุ่มนี้ก็มีเทคนิคหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่แบบเบสิกสุดๆ คือการสุ่มอย่างง่าย เหมือนจับสลากเลย ไปจนถึงเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นอย่างการแบ่งกลุ่ม การแบ่งชั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกมาเนี่ย เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรในทุกๆ มิติให้ได้มากที่สุดครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังแล้วก็ใช้กันบ่อยมากๆกันดีกว่าครับ นั่นก็คือการสุ่มอย่างเป็นระบบ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วขั้นตอนของมันเนี่ยชัดเจนแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลมากๆเลย อ่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆครับ สมมุติว่ามีประชากร ห้าร้อย คน เราต้องการกลุ่มตัวอย่าง สิบ คน ช่วงของการสุ่มก็คือทุกๆ ห้าสิบ คน ทีนี้พอเราสุ่มได้เลขเริ่มต้นมาเป็น สมมุติว่าได้เลข ยี่สิบ นะครับ คนแรกที่ถูกเลือกก็คือคนหมายเลข ยี่สิบ คนต่อไปก็บวกไปอีก ห้าสิบ ก็จะเป็นเบอร์ เจ็ดสิบ แล้วก็ ร้อยยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆ จนครบ สิบ คน วิธีนี้รับประกันได้เลยครับว่า กลุ่มตัวอย่างจะกระจายตัวได้ดีเยี่ยมมากๆ ถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นเครื่องมือแต่ละชิ้นกันไปแล้วนะครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย นักวิจัยเก่งๆ เขามักจะไม่ได้ใช้เครื่องมือแค่ชิ้นเดียวครับ แต่เขาจะผสมผสานเทคนิคต่างๆ เข้าด้วยกัน มันเป็นขั้น advance เลย เราลองมาดูตัวอย่างของจริงกันเลยดีกว่าครับ นี่คือตัวอย่างจริงเลยนะครับ เป็นการสำรวจคุณครูในจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเขาผสมผสานกันถึง สี่ เทคนิคเลยนะคะ โห สุดยอดมาก คือเขาเริ่มจากการแบ่งโรงเรียนทั้งหมดตามขนาดก่อน จากนั้นก็สุ่มเลือกโรงเรียนจากแต่ละขนาดมา แล้วก็มาคำนวณสัดส่วนครูที่ต้องสำรวจในแต่ละโรงเรียนที่ถูกเลือกอีกที และสุดท้ายก็ค่อยไปเก็บข้อมูลจริงที่หน้างานให้ครบตามโควตา เห็นไหมครับ ว่ามันเป็นการวางแผนที่แยบยลมากๆเลย และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ครับ ตารางนี้จะโชว์ให้เห็นเลยว่า จากโรงเรียน แปด แห่งที่ถูกเลือกมาเนี่ย ซึ่งมีคุณครูรวมกัน หกร้อยสิบเก้า คน นักวิจัยก็ได้คำนวณออกมาเป็นสัดส่วนเลยครับว่า จะต้องเก็บข้อมูลจากแต่ละโรงเรียนกี่คน เพื่อให้ได้กลุ่มตัวอย่างสุดท้ายที่ สามร้อยสามสิบ คน ซึ่งกลุ่มตัวอย่างนี้แหละครับ ที่จะเป็นภาพสะท้อนที่ดีของครูทั้งจังหวัด เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดเพียงวิธีเดียวครับ การสุ่มตัวอย่างที่ดีที่สุด คือการเลือกใช้และผสมผสานเครื่องมือต่างๆ ให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เพื่อให้เราได้กลุ่มตัวอย่างที่น่าเชื่อถือที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง ทีนี้พอเราได้เข้าใจเบื้องหลังของการสุ่มตัวอย่างกันแล้ว ครั้งต่อไปที่เราเห็นผลโพลหรือผลสำรวจอะไรต่างๆคำถามที่น่าจะแวบขึ้นมาในหัวก็คือ เอ๊ะ เขาเลือกคนกลุ่มนั้นมาได้ยังไงนะ และมันน่าเชื่อถือแค่ไหนกัน การตั้งคำถามแบบนี้แหละครับ จะช่วยให้เราเป็นผู้รับสารที่เท่าทัน แล้วก็ฉลาดขึ้นได้อย่างแน่นอน